ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ สาม นะคะ จะมานำเสนอในเรื่องของปัญหาการแยกขยะค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมี สี่ คน หนึ่ง นายชนุดมคำปรีชาเลขที่ สิบ สอง นางสาวนรภัสสมบูรณ์ดีเลขที่ สิบเก้า สาม นางสาวศศิเมืองเขียวเลขที่ ยี่สิบสอง สี่ นางสาวดาริกาอินทนาถเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ประเด็นคำถามนะคะ จะมีอยู่ ห้า คำถามค่ะ หนึ่ง การแยกขยะคืออะไร สอง เพราะเหตุใดถึงต้องแยกขยะ สาม การแยกขยะมีประโยชน์อย่างไร สี่ ถังขยะแต่ละสีต่างกันอย่างไร และ ห้า การแยกขยะสามารถทำได้อย่างไรบ้างค่ะ การวิเคราะห์ประเด็นคำถาม หนึ่ง การแยกขยะคืออะไร พวกเราจะใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลอยู่ สอง วิธีนะคะ คือการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตและการสัมภาษณ์ ในคำถามนี้เราใช้วิธีการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ระดับข้อมูลคือทุติยภูมิ สอง เพราะเหตุใดถึงต้องแยกขยะ วิธีการรวบรวมข้อมูลคือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต และระดับข้อมูลคือทุติยภูมิ สาม การแยกขยะมีประโยชน์อย่างไร วิธีการรวบรวมข้อมูลคือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต และระดับระดับข้อมูลทุติยภูมิ สี่ ถังขยะแต่ละสีแตกต่างกันอย่างไร ใช้วิธีการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต และระดับก็เป็นข้อมูลทุติยภูมิ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า การแยกขยะสามารถทำได้อย่างไรบ้าง เราใช้วิธีการสัมภาษณ์ ซึ่งระดับข้อมูลคือข้อมูลปฐมภูมิค่ะ การวิเคราะห์สมมติฐาน หนึ่ง การแยกขยะคือวิธีหนึ่งในการลดขยะมูลฝอย วิธีการรวบรวมข้อมูลคือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ระดับข้อมูลทุติยภูมิ สอง เพื่อลดปริมาณขยะมูลฝอยได้ง่ายขึ้น วิธีการรวบรวมคือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต และระดับข้อมูลคือทุติยภูมิ สาม ช่วยให้กำจัดขยะชนิดนั้นๆได้อย่างถูกวิธี วิธีการรวบรวมข้อมูลคือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ระดับข้อมูลทุติยภูมิ สี่ ถังขยะแต่ละสีแบ่งแยกประเภทตามประเภทของขยะ วิธีการรวบรวมข้อมูลสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ระดับข้อมูลทุติยภูมิ และ ห้า สามารถนำขยะแยกประเภทก่อนทิ้ง วิธีการรวบรวมข้อมูลคือแบบสอบถาม ระดับข้อมูลปฐมภูมิค่ะ รายละเอียดของปัญหา ขยะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือขยะมูลฝอยทั่วไป เช่นพวกเศษอาหาร ขวด เป็นต้น และขยะอันตราย เช่น ขยะติดเชื้อ สารเคมี ถ่านไฟฉาย เป็นต้น โดยขยะเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากฝีมือของมนุษย์ แล้วก็จะกลายเป็นปัญหาที่ลุกลาม เมื่อมนุษย์เนี่ยไม่ทิ้งขยะลงในถัง หรือไม่แยกขยะก่อนที่จะทิ้ง ทำให้ขยะมันหมักหมมกันจนกลายเป็นแหล่งพาหะนำเชื้อโรค และส่งผลเสียต่อสัตว์โลกทั้งในท้องทะเลและบนบก สาเหตุค่ะ หนึ่ง ประชาชนยังยึดติดกับการแก้ไขปัญหาขยะแบบเดิมๆ สอง เทศบาลไม่มีแหล่งกำจัดขยะ สาม ทุกคนยังมองไม่เห็นคุณค่าของขยะเพราะคิดว่ามีมูลค่าเล็กน้อย สี่ เนื่องจากทางภาครัฐยังไม่มีสถานที่และวิธีการที่ถูกต้องในการแก้ไขปัญหาขยะ ห้า การหาวิธีการจัดการขยะยังไม่ลงลึกเพียงพอ หก เทคโนโลยีที่ใช้กำจัดขยะสามารถกำจัดขยะได้เฉพาะขยะแยกประเภทเท่านั้น และ เจ็ด การขัดผลประโยชน์ของกลุ่มผู้ฝังกลบขยะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ หนึ่ง เราจะให้ภาครัฐเนี่ยจัดเตรียมสถานที่และวิธีการถูกต้องในการแยกขยะ สอง สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบและความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการแยกขยะ สาม การจัดเตรียมถังขยะแยกประเภทไว้ในสถานที่ที่เห็นชัดเจน สี่ จัดสรรการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ ห้า นำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้มาปรับปรุงหรือปรับแต่งให้ใช้งานได้ โดยเราก็จะมี mind map นะคะที่เราได้ทำไว้ ก็จะมีการแยกออกมา สาม อย่างค่ะ คือปัญหาการแยกขยะ เราจะมีรายละเอียดปัญหา สาเหตุ และแนวทางแก้ไข โดยสาเหตุก็ดังกล่าวที่เราได้พูดไป รายละเอียดปัญหา และแนวทางการแก้ไขก็เช่นกันค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ปัจจุบันปัญหาเรื่องขยะนับว่าเป็นปัญหาสำคัญทั้งในระดับชุมชนและระดับประเทศ สาเหตุเนื่องมาจากการเพิ่มขึ้นของประชากรและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในสังคมไทยค่ะ เช่น กิจกรรมทางเศรษฐกิจ ชุมชนเมืองที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว อัตราการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกและสิ่งอุปโภคบริโภค ในขณะเดียวกันรูปแบบการจัดการขยะของประเทศไทยยังไม่มีประสิทธิภาพ เมื่อขยะมากกว่าครึ่งถูกจำกัดด้วยกระบวนการที่ไม่ถูกต้อง จึงนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพ ปัญหาเศรษฐกิจ และที่สำคัญปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อม คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าการคัดแยกขยะก่อนทิ้งนั้นมีความสำคัญอย่างไร จากผลสำรวจพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ถึง เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าขยะที่ทิ้งนั้นก่อให้เกิดโรค แต่ไม่ทราบว่าขยะนั้นส่งผลต่อร่างกายและทำให้เกิดโรคอย่างไร การคัดแยกขยะก็ยังจำเป็นอยู่ในวงแคบ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการทิ้งขยะถูกต้องก็หายาก เช่น ไม่มีถังไม่มีถังแยกขยะตามประเภท ระบบแยกขยะมีหลายระบบ ป้ายไม่ชัดเจน เป็นต้นค่ะ การคัดแยกขยะนั้นมีข้อดีคือช่วยลดปริมาณขยะลงเพื่อ เพราะเมื่อแยกวัสดุส่วนที่ยังมีประโยชน์ เช่น แก้วกระดาษ พลาสติก แก้วโลหะ ออกไปแล้วจะเหลือขยะจริงๆ เพื่อนำไปกำจัดน้อยลง ทำให้ประหยัดงบประมาณที่ใช้เพื่อการกำจัดขยะลงไปค่ะ ซึ่งสามารถนำไปพัฒนาการจัดการขยะหรือแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตได้ค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างจิตสำนึกตามความรับผิดชอบและความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะให้กับทุกคน สอง เพื่อลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้น สาม เพื่อให้ประชาชนรู้จักคัดแยกขยะอันตรายออกจากขยะทั่วไป สี่ เพื่อนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้มาสร้างเป็นวัสดุใหม่จากขยะรีไซเคิลที่สามารถใช้งานได้และยังช่วยลดสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร ห้า เพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเกิดมลพิษต่อโลกน้อยลงค่ะ สมมติฐาน ปัญหาด้านความรู้จิตสำนึกส่งผลให้เกิดปัญหาด้านการแยกขยะไม่ถูกต้อง ซึ่งการแก้ปัญหาสามารถแก้ได้โดยการจัดการของภาครัฐและส่งเสริมความรู้ของผู้คนด้านการแยกขยะค่ะ ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง การศึกษาครั้งนี้มุ่งเน้นศึกษาในเรื่องการแยกขยะทั้งปัญหาสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาของการแยกขยะ สอง ทำการศึกษาเรื่องปัญหาการแยกขยะภายในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา สาม กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ศึกษาคือนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ความหมาย ขยะมูลฝอย หมายถึง เศษสิ่งเหลือใช้และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ซึ่งเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์และสัตว์ รวมถึงสิ่งอื่นใดที่เก็บกวาดจากถนน ตลาด หรือที่อื่นๆ ทั้งจากการผลิต การบริโภค การขับถ่าย การดำรงชีวิต และอื่นๆ โดยขยะมูลฝอยแบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขยะเปียก คือ ขยะย่อยสลายง่าย มีความชื้น มีกลิ่นและเน่าเสียได้ง่าย ส่วนใหญ่จึงมักเป็นขยะที่พบได้ในห้องครัว เช่น เศษเหลืออาหาร เปลือกผลไม้ค่ะ สอง ขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้และแปรรูปใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว ขวดน้ำ กระดาษ กระป๋อง เมื่อใช้อุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์เสร็จ ควรล้างหรือเช็ดให้สะอาดแล้วใส่แล้วใส่ถังขยะรีไซเคิลค่ะ สาม ขยะอันตราย คือขยะที่มีสารเคมีหรือสารอันตรายปนเปื้อน ซึ่งสามารถก่ออันตรายให้กับคนและสิ่งแวดล้อมได้ เช่น หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ ถ่านไฟค่ะ สี่ ขยะทั่วไป คือขยะอื่นๆ ที่ไม่เน่าเสียไม่อันตราย แต่ก็นำมารีไซเคิลใช้ใหม่ไม่ได้ เช่น ซองขนม หรือกิ่งไม้ ซึ่งสามารถนำมาแยกใส่ถังขยะจากขยะอื่นๆ เพื่อให้รถขยะมาเก็บต่อไปค่ะ สถานการณ์ด้านการจัดการขยะของประเทศไทย ปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดจากชุมชนทั่วประเทศในปี พศสองห้าสี่หก มีปริมาณใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาคือประมาณ สิบสี่จุดสี่ ล้านตัน หรือ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ ตันต่อวัน โดยอัตราการเพิ่มปริมาณขยะมูลฝอยเมื่อเปรียบเทียบจากปี พศสองห้าสี่ห้า ทั้งนี้เนื่องจากการส่งเสริมให้ขยะให้ประชาชนคัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อลดปริมาณขยะมูลฝอย และขยะมูลฝอยส่วนหนึ่งได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ใหม่มากขึ้น การกำจัดขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการจัดสร้างสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยแบบถูกสุขาภิบาล และยังมีปัญหาในด้านการดำเนินงาน เนื่องจากการขาดการบริหารจัดการทั้งในเรื่องงบการดำเนินการและบุคลากร รวมทั้งการเก็บค่าธรรมเนียมขาด ประสิทธิภาพ บางแห่งยังมีปัญหามวลชนต่อต้านการแก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง แต่ยังมีปัญหาเรื่องการจัดการขยะมูลฝอยอย่างครบวงจร ซึ่งต่างจากประสาน ซึ่งต่างจากการประสานเพื่อจัดการระบบที่สมบูรณ์ และการสนับสนุนจากส่วนกลางด้านวิชาการและบริหารจัดการ สำหรับขยะมูลฝอยอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่ของเสียอันตรายจากภาคอุตสาหกรรม มีการนำของเสียของเหลือใช้ไปใช้ประโยชน์ใหม่ได้ในอัตราร้อยละ สี่สิบ ของปริมาณการบริโภคผลิตภัณฑ์ และของเสียหรือของเหลือใช้ ที่นำมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตยังมีอัตราการนำเข้าใช้สูงอยู่ ซึ่งหากมีการรวบรวมของเสียของเหลือใช้ในประเทศมาแปรรูปใหม่ จะทำให้ปัญหาการนำเข้าวัตถุดิบลดลงได้ ส่วนขยะมูลฝอยทั่วไปก็ที่ไม่ใช่ของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรมขนาดเล็กและอุตสาหกรรมขนาดย่อย ยังคงทิ้งรวมกับขยะมูลฝอยชุมชน แต่จากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มีบางแห่งจ้างเอกชนไปทิ้งรวมกับขยะมูลฝอยชุมชน ซึ่งนับเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งดินน้ำและอากาศ กรณีมีการเผาเป็นบางครั้งคราวค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อต่อนะคะ นโยบายการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนของประเทศไทย การวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด ได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนของประเทศไทยให้ให้รูปแบบการจัดการขยะมูลฝอยเป็นแบบเป็นแบบศูนย์กำจัดขยะที่ได้รับการศึกษาออกแบบและก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีระบบและมาตรการการป้องกันปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและประชาชน และสามารถรองรับปริมาณขยะมูลฝอยชุมชนหลาย ๆ แห่งรวมกัน ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการบริหารจัดการขยะมูลฝอยแต่ละชุมชนและไม่ได้เกิดอีกต่อในอนาคตค่ะ โดยกำหนดมาตรการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ควบคุมการผลิตขยะมูลฝอยของประชาชน สอง สนับสนุนงบประมาณบุคลากรและวิชาการแก่ท้องถิ่นเพื่อให้มีการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร ตั้งแต่การเก็บ ขัดการคัดแยก การขนส่ง การนำกลับมาใช้ประโยชน์ และการกำจัดที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลค่ะ สาม ส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นมีความร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยโดยมุ่งเน้นรูปแบบศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยชุมชนรวม สี่ สนับสนุนให้มีกฎระเบียบและเกณฑ์การจัดการขยะมูลฝอยที่เหมาะสมเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติค่ะ แนวทางการจัดการขยะมูลฝอย หนึ่ง ปฏิบัติตามหลัก ห้า อาร์ คือ Reduce การลดปริมาณขยะโดยการลดใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์สิ้นเปลือง Reuse การนำมาใช้ซ้ำ เช่น ขวดแก้ว กล่องพลาสกล่องกระดาษ กระดาษพิกระดาษหนังสือพิมพ์ เป็นต้น Repair การซ่อมแซม แก้ไขส่งของต่างๆ ให้สามารถใช้งานต่อไปได้ค่ะ Reject การหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งที่ก่อให้เกิดมลพิษ แล้วก็ Recycle การแปรสภาพและการหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ใหม่โดยนำไปผ่านกระบวนการผลิตใหม่อีกครั้ง การแยกขยะเพื่อลดขยะที่ต้องนำไปกำจัดให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ สอง การแยกขยะ เก็บรวบรวมและขนส่งขยะมูลฝอยในการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร จำเป็นต้องจัดให้มีระบบการคัดแยกขยะมูลฝอยในประเภทต่างๆ ตามแต่ละลักษณะองค์ประกอบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ สามารถดำเนินการได้ ตั้งแต่แหล่งกำเนิด โดยจัดวางภาชนะให้เหมาะสม ตลอดจนวางระบบการเก็บรวบรวมมูลฝอยโดยอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับระบบการคัดแยกขยะมูลฝอย พร้อมทั้งพิจารณาความจำเป็นของสถานีชน ถ่ายขยะมูลฝอยและระบบขยะมูลฝอยไปกำจัดต่อไปค่ะ
หลักเกณฑ์มาตรฐานภาชนะรองรับขยะมูลฝอยครับ ภาชนะรองรับขยะมูลฝอยคือถังขยะเพื่อให้การจัดเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดการปนเปื้อนของขยะมูลฝอยที่มีศักยภาพ ในการนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ จะต้องมีการตั้งจุดรวบรวมขยะมูลฝอย และให้มีการแบ่งแยกประเภทของถังรองรับขยะมูลฝอยตามสีต่างๆ โดยมีถุงบรรจุภายในถังเพื่อสะดวกและไม่ตกหล่น หรือแพร่กระจายไปดังนี้ สีเขียว รองรับขยะเปียก ขยะที่ เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาหมักทำปุ๋ยได้ เช่น ผักผลไม้ เศษอาหาร ใบไม้ สีเหลือง รองรับขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือขายได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ สีแดง รองรับขยะที่มีอันตรายต่อที่มีความที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์ ขวดยา ถ่านไฟฉาย กระป๋องสีสเปรย์ กระป๋องยาฆ่าแมลง ภาชนะบรรจุสารอันตรายต่างๆ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินครับ รองรับขยะย่อยสลายไม่ได้ ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าการรีไซเคิล เช่น พลาสติกห่อลูกอม ซองบะหมี่สำเร็จรูป ถุงถุงพลาสติก โฟมและฟอยล์ที่เปื้อนอาหาร การลดปริมาณขยะมูลฝอยให้ได้ผลดีต้องเริ่มต้นที่การคัดแยกขยะมูลฝอยก่อนทิ้ง เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน ทำให้ได้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไป reuse recycle ได้ง่าย รวมทั้งปริมาณขยะมูลฝอยที่ต้องนำไปกำจัดมีปริมาณน้อยลงด้วย ซึ่งการคัดแยกขยะมูลฝอยณแหล่งกำเนิดนั้น ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของแต่ละชุมชน เช่น ครัวเรือน ร้านค้า ห้างสรรพสินค้า สำนักงาน บริษัท สถานที่ราชการต่างๆ เป็นต้น รวมทั้งปริมาณและลักษณะ สมบัติขยะมูลฝอยที่แตกต่างกัน ทั้งนี้การคัดแยกขยะมูลฝอยสามารถดำเนินการได้สี่ทางเลือกคือ หนึ่ง การคัดแยกขยะมูลฝอยทุกประเภทและทุกชนิด สอง การคัดแยกขยะมูลฝอยสี่ประเภท สาม การคัดแยกขยะสด ขยะแห้ง และขยะอันตราย สี่ การคัดแยกขยะสดและขยะแห้งครับ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคัดแยกขยะได้ทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงใน พระบรมราชูปถัมภ์ตามลิงก์นี้ครับ วิธีดำเนินงานนะครับ รวบรวมข้อมูลครับเก็บรวบรวมข้อมูลผ่านทาง ลิงก์ Google Form ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ iPad คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ครับ Google Slide Google Chrome Google Form ครับ การเรียนรู้รายบุคคลของ นางสาวนันทพัฒน์สมบูรณ์ดีนะครับ จากการศึกษาข้อมูลและสำรวจ จากการรวบรวมข้อมูลพบว่า ปัญหาการคัดแยกขยะเกิดขึ้นได้ในทุกบ้าน แต่หากบ้านไหนมีการจัดการขยะที่ดีก็ทำให้ลดปัญหาขยะในเรื่องนี้ด้วย รวมถึงวิธีการแยกขยะที่ถูกต้องประโยชน์ของการคัดแยกขยะ และหน้าที่ของถังขยะแต่ละสีด้วย สาเหตุของปัญหาทั้งหลายเกิดจาก ทั้งการทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่ทราบหน้าที่ของขยะแต่ละสี และรวมถึงความไม่มีจิตสำนึกในเรื่องการทิ้งขยะอีกด้วย มีแนวทางแก้ไขปัญหาคือ หนึ่ง ให้ภาครัฐจัดเตรียมสถานที่และวิธีการที่ถูกต้อง ในการแยกขยะ สอง สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบและความตระหนึกตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการแยกขยะ สาม จัดเตรียมถังขยะแยกประเภทไว้ในสถานที่ที่เห็นชัดเจน สี่ จัดจัดสรรการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ ห้า นำขยะที่สามารถรีไซเคิลมาปรับปรุงหรือปรับแต่งให้ใช้งานได้ สมมติฐานคือ ปัญหาด้านความรู้จิตสำนึกส่งผลให้เกิดปัญหาด้านการแยกขยะไม่ถูกต้อง ซึ่งการแก้ปัญหาสามารถแก้ได้โดยการจัดการของภาครัฐ และส่งเสริมความรู้ของผู้คนด้านการแยกขยะ การเรียนรู้ส่วนบุคคลรายบุคคลของนางสาวศศินะครับ จากการได้ศึกษาข้อมูลและแนวทางในการแยกขยะทำให้พบว่าการแยกขยะเป็นสิ่งที่ จำเป็นอย่างหนึ่งที่จะส่งผลให้ดีกับสังคม แต่ในสังคมยังเป็นปัญหาหลักอยู่เนื่องจากในสังคมไม่มีความร่วมมือในการคัดแยกขยะ และยังนำขยะทุกประเภทมารวมกันทำให้ผลเสียเกิดขึ้น ทั้งกับบุคคลและสถานที่ ซึ่งต้องมีแนวทางการแก้ปัญหาหรือสื่อให้ความรู้ เพื่อให้ผู้คนในสังคมได้ตระหนักถึงปัญหาการไม่แยกขยะแต่สาเหตุ แต่สาเหตุปัญหาการแยกขยะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว อีกสาเหตุที่จำเป็นที่สำคัญอีกอย่างคือ การทำงานของภาครัฐที่ไม่มีการจัดการที่ดีพอในการจัดการกับขยะภาครัฐจึงจำเป็นที่จะต้องแก้ไข ปัญหาร่วมกับผู้คนในสังคมเพื่อจะได้ส่งผลที่ดีต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้นครับ การเรียนรู้รายบุคคลจากผมนายชนดงปรีชานะครับ จากการศึกษาข้อมูลปัญหาคัดแยกขยะพบว่าในปัจจุบันปัญหาขยะเป็นปัญหาที่สำคัญเนื่องจาก ปริมาณขยะในแต่ละวันมีจำนวนมาก ถ้าหากมีประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีแนวทางลดปัญหาขยะ ในอนาคตอาจส่งผลกระทบในด้านต่างๆ การรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันคัดแยกขยะ เป็นหนึ่งในแนวทางที่ อาจลดปริมาณและเกิดผลมหาศาลได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ลดปริมาณลดปริมาณขยะได้ สอง สามารถประหยัดงบประมาณลงได้ สาม ขยะบางอย่างอาจนำมาใช้ใหม่ได้ สี่ สามารถลดการใช้ทรัพยากรและพลังงานได้ ห้า ช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นครับ การเรียนรู้การเรียนรู้รายบุคคลของนางสาวดาริกาอินทนาถนะครับ จากการศึกษาปัญหาการแยกการคัดแยกขยะทำให้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ไม่มีถังขยะแยกตามประเภท ระบบแยกขยะมีหลายระบบ ป้ายไม่ชัดเจน เป็นต้น และจากการศึกษาเพิ่มเติมพบว่าสถานการณ์การจัดการขยะในประเทศไทยมีการบริหารเก็บ ขนรวบรวมขยะมูลฝอยทั้ง จากบ้านเรือน แหล่งชุมชน และแหล่งสาธารณะยังมีปัญหาด้านประสิทธิภาพ การเก็บรวบรวม อันเนื่องมาจากข้อจำกัด ในการเก็บค่าบริการ ทำให้ไม่สามารถพัฒนารูปแบบการให้บริการได้ ดังนั้น ในการจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร จำเป็นต้องจัดให้มีระบบคัดแยกขยะมูลฝอยประเภทต่างๆ ตามลักษณะองค์ประกอบโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำมาเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ สามารถดำเนินการได้ตั้งแต่แหล่งกำเนิด โดยจัดวางภาชนะให้เหมาะสม ตลอดจนวางระเบียบวางระบบการเก็บรวบรวม ขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับระบบการคัดแยกขยะมูลฝอยครับ การทำงานกลุ่มขั้นตอนการขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง คิดหัวข้อปัญหาครับ มีการปรึกษากันจากทุกคนในกลุ่ม และสรุปมาคือปัญหาการคัดแยกขยะ ขั้นที่สองครับ แบ่งงานครับ ขั้นที่สามดำเนินการครับ ทำงานที่ได้รับมอบหมาย จัดทำแบบสอบถาม แล้วก็รวบรวมข้อมูล แล้วก็ จะทำ Google Slide ครับ แล้วก็สี่คือนำเสนอครับ
ผลจากการ ผลจากการศึกษานะคะ โดยจากแบบสอบถามเนี่ยจะพบว่าผู้สอบผู้ที่ตอบแบบสอบถามนะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วก็จากคำถามที่ตั้งขึ้นนะคะ เพื่อตอบสนองต่อสมมติฐานเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ข้อ ก็คือ หนึ่ง เคยคัดแยกขยะไหม จากแบบสอบถามพบว่า ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเคยคัดแยกขยะค่ะ และ สอง การคัดแยกขยะคืออะไรในความคิดของคุณ ก็จะมีช่วยให้จัดการกับขยะได้ง่ายขึ้น ลดปริมาณขยะมูลฝอย แล้วก็เป็นวิธีหนึ่งในการลดปริมาณขยะมูลฝอย แยกของที่ไม่ใช้แล้ว แยกวัสดุ แยกขยะตามประเภท การจัดการขยะเพื่อลดปริมาณขยะมูลฝอย การนำขยะมาแบ่งหมวดหมู่ เพื่อนำไปกำจัดคนละวิธีค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ทราบหรือไม่ว่าสีของถังขยะคือการแบ่งประเภทของการทิ้งขยะ จะมี แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทราบและ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ทราบค่ะ แล้วก็เพราะเหตุใดถึงต้องคัดแยกขยะ ส่วนใหญ่จะตอบว่าเพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และอีกส่วนหนึ่งก็จะบอกว่าเพื่อความสะอาดค่ะ วิธีการคัดแยกขยะนะคะ ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมี เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่บอกว่าแยกประเภทใส่ถุงดำ และอีก ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่รวมและแยกบางประเภทค่ะ ผลการศึกษานะคะ ส่วนการสรุปเนื้อหาเชิงทฤษฎี แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย การวางแผนจัดการขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถลดปริมาณขยะมูลฝอยที่จะต้องส่งเข้าไปทำลายด้วยระบบต่างๆให้น้อยที่สุด สามารถนำขยะมูลฝอยมาใช้ประโยชน์ทั้งในส่วนของการใช้ซ้ำและแปรรูปเพื่อใช้ใหม่ รวมถึงการกำจัดที่ได้ผลพลอยได้ เช่น ปุ๋ยหมักหรือพลังงาน โดยสรุปวิธีการดำเนินการตามแนวทางของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมดังนี้ ก็คือ หนึ่ง การลดปริมาณขยะมูลฝอย นำกลับมาใช้ซ้ำ นำมาแก้ไข แปรสภาพและหมุนเวียนนำมาใช้ใหม่ และ ห้า หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ก่อให้เกิดมลพิษ ต่อมาจะเป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ภาชนะรองรับขยะมูลฝอย หนึ่ง ภาชนะรองรับขยะมูลฝอย จะมีถังขยะที่เป็นสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวที่รองรับขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้ เช่น ผักผลไม้เศษอาหาร ถังขยะสีเขียว สามารถรองรับ ขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ ถังขยะสีฟ้าที่รองรับขยะย่อยสลายไม่ได้ ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล เช่น พลาสติก ลูกอม ซองบะหมี่สำเร็จรูป ถุงพลาสติก โฟม และฟอยล์ที่เปื้อนอาหาร ถังขยะสีแดงที่รองรับขยะที่มีอันตรายต่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดฟลูฟลูอฟลูออเรสเซนต์ และขวดยา ส่วนการประยุกต์สู่การนำเสนอนะคะ กลุ่มของพวกเราเลือกที่จะนำเสนอเป็นแอนิเมชันเพราะว่าได้แนวคิดมาจากการทำภาพยนตร์ภาพยนตร์ว่า หากเป็นภาพเคลื่อนไหวจะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ และยิ่งหากเป็นตัวการ์ตูนก็สามารถเรียกความสนใจจากเยาวชนได้ด้วยเช่นกัน โดยเนื้อหานะคะจะสรุปในคลิปเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการให้ความรู้และรณรงค์เกี่ยวกับการคัดแยกขยะเป็นหลักค่ะ ส่วนสรุปและอภิปรายผลนะคะ การศึกษาโครงงานการแยกขยะในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างจิตสำนึก ความรับผิดชอบและความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะให้กับทุกคน ลดปริมาณขยะที่จะเกิดขึ้น ให้ประชาชนรู้จักคัดแยกขยะอันตรายออกจากขยะทั่วไป นำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้มาสร้างเป็นวัสดุใหม่จาก ขยะรีไซเคิลที่สามารถใช้งานได้ และก็ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากร และ ห้า เพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และก็เกิดมลพิษต่อโลกน้อยลงค่ะ โครงงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้โดย สามารถให้ความรู้และความสำคัญในการแยกขยะได้ เช่น ความหมายของขยะแต่ละชนิด นโยบายการบริหารจัดการขยะในประเทศไทย และลักษณะถังขยะของขยะแต่ละประเภท โดยผู้ทิ้งขยะสามารถเข้าใจได้ง่ายโดยร้อยละ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทราบว่าขยะชนิดไหนควรทิ้งถังไหน ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงงานนี้ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนี้ หนึ่ง สร้างแรงจูงใจให้คนมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ ลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้น และก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมลดกลิ่นเหม็นได้ค่ะ สำหรับเอกสารอ้างอิงนะคะ ก็จะมีมาจากกรมควบคุมมลพิษ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมการรีไซเคิล โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน การเก็บและกำจัดขยะมูลฝอย สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอย สาเหตุปัญหาขยะในเมืองไทย และก็ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ในเรื่องของการคัดแยกขยะมูลฝอยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพผนวกนะคะในการทำงานของกลุ่มเรา กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ